สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์กันนะครับ วันนี้ผมมาแทนน้องกันนะครับ ซอฟต์แวร์อยู่ไหนวะ
ใช่เพราะซีรีส์นี้ต้องต้องใช้คนละคนกันนะครับ เพราะผมถนัดแต่ Plants versus Zombies ครับ
โอเคครับผมมาเล่นซอฟต์แวร์นะครับ เริ่มได้
ซีรีส์นี้จะชื่อว่าซอฟต์แวร์เซิร์ฟเวอร์มันมันตึงๆนะครับ
ผมเล่นไม่เก่งนะครับ
ซอฟต์แวร์เซิร์ฟเวอร์มันมันตึงๆง่ายๆ
เอกลักษณ์ของช่องผมนะครับ ช่องน้องเขานะครับ คือ สวัสดีครับทุกคน
ใช่พูดเหมือนคลิปถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะพวกเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟน
เรายังจนอยู่นะครับ เราซื้อไม่ได้
ผู้ติดตามเพิ่งสิบสองคนเองนะครับ อ่า ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
ใช่ ขอบคุณที่อุจจาระกันนะครับ
ถ้าใครไม่กดเป็นเกย์
เออ
เย้ พวกเราตายแล้ว
โอ้ย
โอเค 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 ไม่ต้องไปสนใจมัน คนดูครับ <laughs> คนดูครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าการวาดรูปตูดนะครับ
ไปกันต่อนะครับทุกคน เมื่อกี้เราต้องแก้มือกับเมื่อกี้กันนะครับ
ใช่นะครับ เราต้องแก้มือใหม่นะครับ คราวนี้ตำรวจอ้วนนั่นวิ่งหนีไปแล้วนะครับ
วิ่งไม่ทันแล้วครับ ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
อ๋อไอ้อ้
ไอ้อ้วน
วน แกวิ่งตามฉันไม่ทันหรอก
คราวนี้เราจะมาหนีไอ้อ้วนนะครับ
ไอ้อ้วนพุงพุยนะครับ
เอ้ย รู้ชื่อซีรีส์แล้ว เราจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า ซีรีส์หนีไอ้อ้วนพุงยุ้ย
ใช่ครับ ทุกคนทุกคนใครมาดูคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ไม่งั้นถ้าใครไม่กดคนนั้นเป็นเกย์นะครับ
ใครไม่กดติดตามเป็นเกย์
ใช่ ไม่กดไลค์ด้วย อันนี้ก็จะพูดคุยกันไปนะครับ ถ้าใครเบื่อบทสนทนาก็ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเลยครับ สองนาทีครับ
ตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่เก่งกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งหัดเล่น
เล่นไม่เก่งแล้วก็มาไกลมากเลยครับ สุดท้ายก็โดนรถไฟชนตายครับ
เรียบร้อยครับ ได้อะไรเอ่ย ได้สเก็ตบอร์ด
ได้สเก็ตบอร์ด
ไปต่อนะครับหนีไอ้อ้วนพุงพุ้ยเหมือนเดิมครับ
สเก็ตบอร์ดนะครับ
ไอ้อ้วนนี่ เราเจอทุกซีรีส์นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่ม
ใช่ เราเจอทุกตอนเลย อันนี้ยัง อี พี หนึ่งอยู่นะครับ ถ้าใครอยากให้ทำ อี พี สอง อี พี สาม ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็จะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วนะครับ ถ้าใครอยาก
ถ้าผู้ติดตามถึงห้าสิบจะไป อี พี สองนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องทำไวๆดิ
เอ้ยถ้าผู้ติดตามถึง
สิบสาม
สักยี่สิบ ยี่สิบจะไป อี พี สองนะครับ
ใช่ครับ แต่ซีรีส์ Plants versus Zombies ก็จะทำตลอดนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าน้องมันว่างผมไม่ว่าง
ใช่ครับ ก็อาทิตย์หน้าก็อาจจะลงอีกนะครับ ถ้าพี่เขาว่างนะ
ผมจะมาทุกอาทิตย์นะครับ
เออ ถ้าใครอยากดูก็รอดูวันเสาร์อาทิตย์เพราะผมก็ไปเรียนประจำนะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์ผมลงได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนวันจันทร์อะไรวันไหนที่มันเป็นวันหยุดราชการนู่นนี่นั่นผมก็ลงได้เหมือนกันนะครับ
ผมจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกคน
ใช่ครับ เพราะวันอาทิตย์มีนัดนะครับ ตลาดนัดครับ ไม่ใช่นัดกันน้อยนะครับ
ที่
หาทำ
ห้าม
เฮ้ย เราเก็บตัวอักษรได้แล้ว
ผมตอนแรกผมยังไม่รู้จักกับน้องครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว ผมชื่อพีนนะครับ
ทีนะครับ
น้องเขาชื่ออาร์ต น้องเคยแนะนำตัวยังไม่รู้
เออเคยนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากถาม คิว แอนด์ เอ ก็ถามว่าผมอายุกี่ขวบ ผมมีทีมงานที่ช่วยเล่นเกมอีกคน แล้วผมมีพี่ที่แบบช่วยเล่นเกมอีกคนก็มาถามกันได้นะครับ แล้วพี่แต่ละคนชื่ออะไรบ้างนะครับ ก็มาถามเข้ามากันได้ แต่ตอนนี้ก็จะรู้อยู่หนึ่งคนแล้วนะครับ
เพราะมีคนไม่รู้จะมาเปล่าด้วยครับ
ใช่ครับ ก็คือพี่ที่มันอยู่คลิป เอ่อพี่เสื้อเทา พี่คนที่ใส่เสื้อเทาตอนที่อยู่ในคลิป Whoever Move First is gay นะครับ
อิสเก
แล้วแล้วแล้วพี่ที่เล่นเกมอยู่ตอนนั้นก็ขยับไปแล้วจำได้ขึ้นใจเลย อยู่ในช่องอยู่เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ ถ้าใครอยากรู้ว่าพี่เสื้อเทาที่ผมพูดตัวใหญ่คือใครนะครับ ก็ไปดูที่ช่องได้นะครับ เพราะมีคลิปนั้นอยู่ ไม่ได้ลบนะครับ แล้วก็ถ่ายกี่นิ้วผมด้วย
แล้วก็ถ้าทุกคนอยากอยากดูคลิปต่อๆไปก็ให้ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป
ใช่ แล้วตอนนี้ก็เหนื่อยมากเลยด้วย เพราะตายในเกมไปรู้ไม่กี่ล้านรอบแล้ว
ใช่ครับ อ่ะอ่ะอ่ะไม่น่าพูดคำว่าตายเลย อ่ะเล่นต่อ
ไม่น่าพูดคำว่าตายเลยนะ
ใช้กุญแจไปแล้วนะครับ ใครที่ไม่อยากให้ผมใช้กุญแจก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ไอตำรวจพุงย้อยนั่นมาอีกแล้วนะครับ
แต่มันวิ่งตามผมไม่ทันแล้วนะครับ ไอ้คุณอ้วน
ไออ้วนพุงย้อย โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ เลือดออกเต็มคางเลยครับ โอ้ เด็กนรกเสื้อดำนะครับ เล่นชนะแล้วนะครับ
ทีนี้
ตอนนี้ก็ผ่านมากี่นาที ห้านาทีแล้วนะครับ โอเค ห้านาทีแล้วครับ
คลิปเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
ไว้ต่อ อี พี